สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับชุดคำสั่งที่ผมได้สร้าง ไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเรียกใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนโปรแกรมเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะเขียนไว้ในรูปแบบของ library นะครับหรือว่าฟังก์ชันเวลาเราใช้งานเนี่ยเพียงแค่เราเอาฟังก์ชันนั้นนะครับมารันแล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ พารามิเตอร์นะครับของฟังก์ชันก็จะทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทั้งหมด 4 คำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งแรกเนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง นะครับของฟังก์ชันที่ชื่อว่า sw นะครับ คำสั่งที่ 2 เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า bz นะครับแล้วก็ bz เนี่ยนะครับก็จะมีพารามิเตอร์ข้างในให้เรา นะครับปรับเปลี่ยนค่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าค่าข้างในนั้นนะมีผลต่อคำสั่งการใช้งานยังไงนะครับคำสั่งที่ 3 ก็จะเป็นคำสั่ง ที่เป็นฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Motor นะครับแล้วก็มีพารามิเตอร์ที่อยู่ข้างในเนี่ย2ตัวนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดู ส่วนคำสั่งที่4นะครับก็เป็นคำสั่ง Motor เหมือนกันแหละ ที่จริงแล้วคำสั่ง Motor เนี่ยนะครับมันเป็น 1คำสั่ง แต่พารามิเตอร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับนั้นในคลิปนี้ก็ถือซะว่านะครับเป็นการแนะนำ3คำสั่งนะครับเพื่อที่จะให้ใช้งานเจ้าตัวหุ่นยนต์ MyRP Pro นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เรามีนะครับโฟลเดอร์นะครับที่ชื่อว่า MyRP Pro อยู่แล้วนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้มีการแนะนำให้เราทำการ Copy นะครับโฟลเดอร์นั้นออกมาไว้ที่หน้า Desktop นะครับ นั้นก็คือโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเจอไฟล์ของ Arduino อยู่ข้างในนะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์ใดไฟล์หนึ่งนะครับ ไฟล์ใดก็ได้เนาะ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ แล้ว Arduino เนี่ยเขาก็จะเรียกใช้นะครับ เรียกไฟล์ทั้งหมดออกมาในหน้า ของ Arduino IDE ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเรียกว่าแท็บนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 แท็บตอนนี้มันมี 5 แท็บเนาะ ก็คือ MyRP Pro แล้วก็ Setting แล้วก็ README นะครับ แล้วก็ Servo แล้วก็ Function ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ อยู่ 3 คำสั่งนะครับ ซึ่งคำสั่งเหล่านั้นนะก็จะอยู่ตรงแท็บ README นะครับเห็นไหมครับ ในแท็บ README เนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นพวก ชุดคำสั่งใช้งานนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่วันนี้เราจะมาดู 3 คำสั่งนี้นะครับ อย่างคำสั่งแรก bz bz เนี่ยเป็นคำสั่งรอปุ่มกดนะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง ที่เมื่อมีการรันโปรแกรมมาถึงบรรทัดนี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ทำงานต่อไปจนกว่าเมื่อเราจะกดปุ่ม ซึ่ง ในหน้าการรันโปรแกรมหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอามารันไว้ตรง นะครับ ผมก็จะเอามารันไว้ตรงนี้ครับ อย่างหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ include my appo นะครับ การ define พวก address ของ EEPROM ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันเนาะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมารันที่ setup เนาะ setup ก็จะมีการ setting อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีการรัน มือจับนะครับ แล้วก็ มาอย่างคำสั่ง sw นะครับ ซึ่งเมื่อรันมาถึงบรรทัด sw แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่ไปไหนต่อละครับ เขาก็จะวนลูปอยู่ที่ sw จนกว่าเมื่อเราจะทำการกดปุ่มที่ตัวหุ่นยนต์นะครับ ถึงจะทำงาน นะครับในบรรทัดถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า sw ของเราทำงานยังไงนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเสียบสายนะครับ เข้าที่ตัวหุ่นยนต์ก่อน ตึ๊บแบบนี้นะครับปึ๊บ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เวลาเราทำงานของฟังก์ชันนะครับของ sw เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้คำสั่งของเราจะมี ข้างบนตรงนี้เขาก็จะไม่มีการทำงานอะไรเป็นแค่เป็นการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ แต่มาถึงตรงนี้ Arm Servo ของเราจะทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลบไปก่อนเนาะ จากนั้นก็จะมาทำที่ sw นะครับ เดี๋ยวก็ก่อนที่เราจะทำการอัปโหลดนะครับ เราก็เลือกไปที่ นะครับ Tool แล้วก็บอร์ดเป็น Raspberry Pi Pico นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น นะครับคอมเนี่ยก็ให้เป็นคอมที่มาจากตัวหุ่นยนต์นะครับ ก็คือคอมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ และจากนั้นเขาก็จะตามด้วยคำว่า Raspberry Pi Pico นะครับ เดี๋ยวเราลองทำการอัปโหลดนะครับ ตอนสเก็ต นะครับ ข้อมูลครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวข้างบนเนี่ยเราค่อยมาคุยกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะตอนนี้เราเรียกใช้งานฟังก์ชันก่อนนะครับ หลังจากที่เรา ทำการอัปโหลดเสร็จนะครับ เสียงปิ๊บปิ๊บเนี่ยมาจากไหนก็คือมาจาก sw ตัวนี้แหละ และทีนี้เรามาดูภายใต้ sw ตัวนี้มันมีการแสดงผลอะไรบ้างนะครับ เราก็ไปที่ Serial Monitor นะครับ ก็คือมุมบนขวาตรงนี้นะครับปุ๊บ ก็คือเราจะได้หน้านี้ออกมา เดี๋ยวผมขอปิดตัว หุ่นยนต์ไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูค่าต่างๆนะครับ ค่าต่างๆเหล่านี้นะครับเนี่ย คอลัมน์แรก 2 คอลัมน์แรกเนี่ยเป็นการอ่านค่าเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับ เป็นการอ่านค่าเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับ ส่วนคอลัมน์ นะครับอีกชุดหนึ่งตรงนี้8ตัวตรงนี้จะเป็นการอ่านค่าเซ็นเซอร์หน้านะครับ ส่วนชุดข้างหลังเนี่ยจะเป็นการอ่านค่าเซ็นเซอร์ข้างหลังนะครับ โอเคไหมครับ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือจะมาจากคำสั่ง sw นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรากด นะครับปุ่มนะครับที่ตัวหุ่นยนต์นะครับเขาจะมาทำงานตรงบรรทัดนี้ทันทีนะครับ โอเคไหม ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเรากดปุ่มแล้วเนี่ยหุ่นยนต์เราจะทำงานยังไงนะครับซึ่งคำสั่งของเราตอนนี้มันจะมี b ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบไปก่อนเนาะจากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดใหม่นะครับแล้วผมก็จะ ให้มีการแสดงนะครับคำสั่งอีกสักคำสั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะดูว่าหลังจากที่เรากด sw แล้วเนี่ยนะครับเขาจะมารัน อยู่บรรทัดถัดไปเนี่ยรันอะไรเดี๋ยวผมจะลองใช้คำสั่ง serial print นะครับก็คือเป็นคำสั่งแสดงผลนั่นเองนะ print แบบ ln นะครับเดี๋ยวผมจะ print คำว่า n แล้วกันเนาะ นะครับ เรามาดูกันนะครับ ถ้า การรันโค้ดตรงนี้เป็นไปตามคำสั่งที่เราทำงานนะครับเขาจะมารอปุ่มกด พอเรากดปุ่มปุ๊บจะมีการแสดงคำว่า end นะ เดี๋ยวเราดูกัน เราก็ไปที่หน้าต่าง Serial Monitor ไว้รอนะครับปุ๊บแบบนี้ทีนี้ปุ่มของเราอยู่ตรงไหนนะครับปุ่มของเราจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับ ปุ่มตรงนี้จะมี2ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม Reset กับปุ่ม SWGP9 นะครับเดี๋ยวเราจะลองกดปุ่ม SWGP9 ดูนะ เห็นไหมครับก็จะมี คำหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็คือ end นั่นก็หมายความว่า คำสั่ง sw เนี่ยนะครับจะเป็นคำสั่งรอปุ่มกด พอเรากดเสร็จปุ๊บเขาถึงจะมาทำงานนะครับประมาณนี้เวลาเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานเราก็อาจจะเอาไปไว้วางไว้ข้างหลังคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็รอปุ่มกดอีกทีนึงอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์คำสั่งใหม่ก็คือ555แล้วกันเนาะ จากนั้นผมก็จะทำการอัปโหลดปุ๊บ จากคำสั่งนี้ก็คือพอเขารันมาถึง sw เขาก็ต้องรอปุ่มกดถูกต้องไหมครับพอกดปุ่มเสร็จปุ๊บก็จะมาแสดงคำมาแสดงข้อความคำว่า end แล้วก็รอปุ่มกดอีกทีหนึ่ง นะครับพอกดปุ่มอีกทีหนึ่งปุ๊บก็จะมาแสดงคำว่า555แต่ตรงนี้เหมือนคล้ายๆว่าเราจะต้องดูให้ทันนะเพราะว่ามันจะวิ่งมาถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะใส่ delay ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ D ไม่ถ้าไม่ใส่ delay เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปยังฟังก์ชัน sw เลยเดี๋ยวผมจะ delay ไว้สัก2วิแล้วกันครับเดี๋ยวลองอัปโหลดใหม่เพราะว่าเขา compile ไปรอบหนึ่งแล้วล่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็จะสามารถที่จะ compile แล้วก็อัปโหลดเนี่ยได้เร็วขึ้นนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน พอกดปุ่มจะแสดงคำว่า end แล้วก็หน่วงเวลา 2 วิ แล้วก็รอปุ่มกดอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นพอกดปุ่มเสร็จปุ๊บก็จะแสดงคำว่า 55 โอเคเนาะ เรา มาดูผลลัพธ์กันปุ๊บ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มนะครับ end มาแล้วครับ รอ 2 วิ แล้วก็ มาแสดง ค่าของเซนเซอร์ นะครับ จากนั้นเราผมก็จะกดปุ่มอีกทีนึง เขาก็จะมา 555 โอเคไหมครับสำหรับ ปุ่ม คำสั่ง sw เวลาเราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับต่อไป คำสั่ง bz <coughs> bz bz เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็ copy bz ไปใช้ ไปลองรันดูนะครับ bz ปุ๊บ เรารู้แล้วล่ะว่า sw ของเราคืออะไร ต่อไปเรามาดู bz นะครับ bz เป็นคำสั่ง เสียงนะครับของลำโพง 100 เนี่ยเป็นการ delay ว่าเราอยากจะให้ปิ๊บสั้นหรือปิ๊บยาวนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะให้ปิ๊บ 100 แล้วผมก็จะให้ปิ๊บสัก 500 นะครับ แล้วผมก็จะให้ปิ๊บสัก 1,000 แล้วก็ทำการอัปโหลดดูนะครับ จากโค้ดตรงนี้พอเรากด ปุ่มกดแล้วเนี่ยเขาจะปิ๊บแล้วก็ปิ๊บแล้วก็ปิ๊บยาวอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่มนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ เป็นคำสั่ง buzzer นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบคำสั่งที่ 3 นะครับ ก็คือคำสั่ง Motor นะครับ แล้วก็ copy Motor ไปนะครับ ทีนี้ในคำสั่ง Motor เนี่ยนะครับพารามิเตอร์ของเขาก็จะมีตัวเลขอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็คือ 30 30เนี่ยก็คือความเร็วในการหมุนนะครับของมอเตอร์นะครับ ค่าตรงนี้เราสามารถที่ใส่ได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 100 นะครับจำไว้นะ 0 ถึง ไม่ใช่ 0 ถึง 100 สิ ลบ 100 จนถึง 100 นะครับ ใส่ได้ลบ 100 จนถึง 100 นะครับ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย นะครับหุ่นยนต์ของเราจะเดินหน้านะครับ ถ้าเป็นลบหุ่นยนต์ของเราจะถอยหลังตอนนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ 30 30 เนี่ย มอเตอร์ของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำการอัปโหลดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็กด start นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มทางด้านซ้ายมือ นะครับ เขาก็จะหมุนแล้วครับ หมุนที่ความเร็ว 30 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่สัก10นะครับ เพราะถ้ามันหมุนเร็วไปมันก็ดูยากนะเดี๋ยวให้หมุนช้าๆนะครับจะได้ดูง่ายๆกัน นะครับ นี้หมุนนะครับหมุนเดินหน้านะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมใส่ลบนะครับลบ แล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ จากนั้นเราก็กด start นะครับ หมุนถอยหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ คำสั่งมอเตอร์นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราใส่ศูนย์เขาก็จะไม่หมุนเดี๋ยวเราลองดูเนาะ ทีนี้สมมุติว่าผมเดินหน้าสัก หน่วงเวลาไปสัก เท่าไหร่ดีอ่ะ1 วิแล้วกันเนาะ1 วิก็คือ 1,000 เนาะ 1,000 millisec นะครับ แล้วก็ ถอยหลังเราก็ใส่เป็นลบนะครับ แล้วก็ หยุด หยุดก็คือ0นะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันดู ตัวนี้ลองเล่นดูนะครับเพื่อที่จะความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของมอเตอร์นะครับฟังก์ชันของมอเตอร์เพื่อที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ไม่ใช่เอาใหม่นะครับ อันนี้เดินหน้าถอยหลังแล้วก็หยุดนะครับ เดินหน้า1 วิถอยหลังแล้วก็หยุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ3คำสั่งนะครับเบื้องต้น นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวเราลองมาอ่านเซ็นเซอร์กันดูนะครับ พออ่านเซ็นเซอร์เสร็จเราอาจจะเอามาทำงานร่วมกันกับมอเตอร์นะครับเพื่อที่จะ ควบคุมนะครับ การทำงานของหุ่นยนต์โดยอาศัย เซ็นเซอร์ที่อ่านได้ตาม การตรวจจับของพื้นขาวดำนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองเล่นกันดูก่อนเนาะนะครับเพื่อที่จะดูว่าฟังก์ชันของเราเนี่ย มีฟังก์ชันอะไรบ้างจากนั้นพอเราทราบทุกฟังก์ชันแล้วเราก็ค่อยเอาเรื่องของ programming นะครับเข้ามาจับเพื่อที่ทำให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงเรื่องของเพื่อที่จะฝึกให้เด็กๆเนี่ยนะครับ ให้มีทักษะในการเขียนโปรแกรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์แหละหรือว่าโปรแกรมอย่างอื่นนะครับก็สามารถที่ทำได้โดยใช้หุ่นยนต์ตัวนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ